โครงการอนุรักษ์และสืบสานดนตรีพื้นบ้านล้านนา โรงเรียนกอรวกพิทยาสรรค์ ความสำคัญ ดนตรีพื้นบ้านล้านนา เป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของคนล้านนา ที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน นักเรียนโรงเรียนกอรวกพิทยาสรรค์ ตระหนักและเห็นคุณค่าของดนตรีพื้นบ้านล้านนา ดนตรีมีส่วนช่วยสร้างเสริมความเข้มแข็งของนักเรียน นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างด้านจิตใจเด็กๆ มีสมาธิ มีความคิดสร้างสรรค์ ดนตรีเหมือนขนมของเด็กๆ ที่กินแล้วทั้งสนุก แถมได้รสชาติที่แสนอร่อย และยังเป็นขนมที่มีความพิเศษ นั่นคือมีประโยชน์แก่ร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาของเด็กๆ อีกด้วย เป้าหมายการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนกอรวกพิทยาสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 107 คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติเล่นเครื่องดนตรีพื้นบ้านล้านนา และได้นำผลงานที่ฝึกซ้อมออกเล่นตามงานชุมชนและหน่วยงานต่างๆ กระบวนการดำเนินงาน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เรียนรู้พื้นฐานด้านดนตรีเกี่ยวกับตัวโน้ตดนตรีไทย นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านโน้ต และฝึกปฏิบัติเล่นเครื่องดนตรีพื้นบ้านล้านนา ประเภทดีด สี ตี เป่า เช่น ซึง สะล้อ กลอง และขลุ่ย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เรียนรู้ทฤษฎีและฝึกปฏิบัติการเป่าขลุ่ย โดยใส่ท่วงทำนองเพลงให้มีความพลิ้วไหว อ่อนหวาน นุ่มนวล ไพเราะ ผลสำเร็จที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ดนตรีไทย นักเรียนเห็นคุณค่าและตระหนักถึงความสำคัญของดนตรีพื้นบ้านล้านนา เป็นแนวทางในการอนุรักษ์และส่งเสริมดนตรีพื้นบ้านล้านนา นักเรียนมีทักษะและเกิดความชำนาญในสิ่งที่ได้ฝึกปฏิบัติ โดยนักเรียนสามารถเล่นเครื่องดนตรีพื้นบ้านล้านนาได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด มีบรรยากาศในการเรียนการสอนเหมาะสมแก่การเรียนรู้ ครูผู้สอนและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกัน นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันเอง เพื่อนสอนเพื่อน พี่สอนน้อง ก่อให้เกิดความสามัคคีมากยิ่งขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ การฝึกซ้อมที่ดี มีเวลาในการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ไม่ทิ้งช่วงในการฝึกซ้อมนานจนเกินไป มีสมาธิพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมเพื่อจะจำโน้ตเพลงได้อย่างแม่นยำ ความถูกต้องแม่นยำ การฝึกซ้อมอย่างถูกต้อง ฝึกอ่านโน้ตและเคาะจังหวะ บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนโรงเรียนกอรวกพิทยาสรรค์สามารถเล่นเครื่องดนตรีพื้นบ้านล้านนาเป็นอย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด จัดแสดงผลงานในโอกาสต่างๆ ได้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับโรงเรียน ชุมชน หน่วยงานต่างๆ ทั้งยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ดนตรีพื้นบ้านล้านนาสืบไป